สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมบีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามและชาวอาเซียน ก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนาม ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 รอบรองชนะเลิศเลกแรก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและชาวอาเซียน ก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนาม ในศึก AFF Suzuki Cup 2020 รอบรองชนะเลิศเลกแรก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ในกีฬาฟุตบอล มันต้องมีทั้งผู้แพ้และผู้ชนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องทิ้งภาพลักษณ์ที่สวยงามเอาไว้ในสายตาของแฟนๆถึงจะคู่ควร หวังว่าการแข่งขันระหว่างเวียดนามและไทย จะเป็นแมตช์ที่สวยงามและมีสไตล์นะ ขอแสดงความนับถืออย่างสูงจากเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาครับ ในฐานะชาวเวียดนาม ฉันรู้สึกชอบการแข่งขันระหว่างไทยและเวียดนามจริงๆ มันไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะทีมไทย และทีมไทยก็คงเช่นกัน ดังนั้นในทุกแมตช์ที่ทั้งสองทีมพบกัน มันมักจะมอบความรู้สึกที่ดีที่สุดให้ฉันเสมอ ขอแสดงความนับถือประเทศไทยอย่างสูงจากเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทีมไทยยังคงแข็งแกร่ง ผมหวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่ดีนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คนไทยร้องไห้เมื่อต้องพบกับทีมเวียดนามในรอบรองชนะเลิศ ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า เมื่อ 15 ปีที่แล้ว เมื่อเวียดนามพบกับไทย ผมรู้สึกได้ว่าผู้เล่นของพวกเราไม่มีความมั่นใจ และสภาพจิตใจของพวกเรายังไม่ดีพอ แต่ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานี้ สิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นนี้ได้หายไปแล้ว แต่พวกเรารู้ดีว่า ทีมไทยยังคงแข็งแกร่งมาก และผู้เล่นเก่งๆอย่างเมสซี่เจ เขานั้นแตกต่างอย่างมาก และผู้เล่นคนอื่นๆก็เก่งเช่นกัน ไม่สำคัญหรอกว่าใครจะชนะหลังจากจบการแข่งขัน แต่ผมต้องการที่จะเห็นไทยและเวียดนาม โชว์ฟอร์มการเล่นในระดับเอเชีย นี่คือเป้าหมายของพวกเรา การแข่งขันทำให้พวกเราพัฒนาขึ้น นี่คือนัดชิงล่วงหน้า เป็นการแข่งขันเพื่อชิงแชมเปี้ยน ขอแสดงความนับถือ คอมเมนต์ถัดมาครับ นี่จะเป็นแมตช์ที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอชม โชคดีนะ นักรบมังกรทอง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หวังว่าทั้งสองทีมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแฟนบอล แฟนบอลทีมชาติเวียดนามส่งความปรารถนาดีมาให้ มุมมองท่านต่อมาครับ แมตช์ระหว่างเวียดนามและไทย ถือเป็นนัดชิงชนะเลิศล่วงหน้า เวียดนามเรามักจะชื่นชมพวกคุณเสมอ เพราะว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ทีมไทยมักจะเอาชนะได้เสมอ แต่อย่างไรก็ตาม เวียดนามพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงไม่นานมานี้ นี่จะเป็นสุดยอดการแข่งขัน เวียดนามจะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อยืนยันตำแหน่งในอาเซียนของพวกเรา เวียดนามสู้ๆ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมไทยยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่เวียดนามต้องการเอาชนะเสมอ พวกเราไม่มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ แต่พวกเราจะทำให้ดีที่สุด โชคดีนะทั้งสองทีม จากเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันจะเป็นแมตช์ที่ยากแน่นอน แต่ก็หวังว่าเวียดนามจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะ โชคดีนะทั้งสองทีม หวังว่าพวกเขาจะคู่ควรสำหรับชัยชนะ ฉันเชื่อมั่นว่าเวียดนามจะยืนยันจุดยืนของตัวเองในอาเซียนได้ สู้ๆนะ นักรบดาวทอง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มีชาวอินโดนีเซียหลายคนที่คาดว่าทีมไทยจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแทนที่เวียดนาม ลองเดาซิว่าทำไม เพราะว่าพวกเขารู้ดีว่า อินโดนีเซียจะไม่มีโอกาส ถ้าหากพวกเขาต้องพบกับทีมเวียดนาม พวกเขากลัวเวียดนามมาก ชัดเจนไหม คอมเมนต์ท่านมาครับ เป็นแมตช์ที่ซุปเปอร์คลาสสิกของอาเซียน ระหว่างคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม เวียดนามและไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า รู้สึกตื่นเต้นมาก นี่คือแมตช์ที่น่าสนใจที่สุดเท่าที่พวกเราเฝ้ารอคอยกันมาเลย เวียดนามพบไทย มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศไทยคือผู้นำมหาอำนาจ ถ้าพูดถึงคุณภาพ แน่นอนว่าไทยคือเบอร์หนึ่งของอาเซียน พวกเขาคิดอย่างชาญฉลาด ก้าวหน้า และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย นี่กล่าวถึงศัลยกรรมการแปลงเพศนะ ไม่ได้กล่าวถึงฟุตบอล ทีมไทยเก่าแก่เกินกว่าที่จะเอาชนะเวียดนามได้แล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผมไม่ได้ชื่นชมทีมไทยนะ ผมคิดว่าระดับของพวกเขาต่ำกว่าเวียดนามอยู่อย่างน้อยหนึ่งระดับ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นเวลานานแล้วที่ไทยไม่สามารถเอาชนะเวียดนามได้ ทีมไทยและแฟนๆของพวกคุณจะผิดหวังอีกครั้ง ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ผมยอมรับนะว่า ในอดีต เวียดนามมักจะกลัวเมื่อพบกับทีมไทย คิดว่าพวกคุณครองความเป็นเจ้าอาเซียนมาหลายทศวรรษ แต่ก็ไม่คาดคิดว่าการปกครองจะเสื่อมลงเร็วขนาดนี้ ตอนนี้พวกคุณยอมรับหรือไม่ว่า พวกคุณไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าเวียดนามจะไม่เคยเอาชนะทีมไทยได้เลยในรายการที่เป็นทางการ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เวลาที่พบกับเวียดนาม พวกคุณไม่ต้องใช้ผู้เล่นดาวดัง ก็จะสามารถเอาชนะได้เสมอ แต่ตอนนี้คุณมีความกลัวเวียดนามขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วใช่หรือไม่ โดยการพัฒนาในอัตรานี้ สามารถพูดได้ว่าเวียดนามจะไล่ทันและแซงหน้าไทยในอนาคตอันใกล้นี้ ลองคิดดูใหม่นะ ว่าสิ่งที่ผมพูดมันคือความจริงหรือไม่ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ เมื่อได้ชมเกมเมื่อวานนี้ ระหว่างอินโดกับสิงคโปร์ ผมรู้สึกว่าโชคดีสำหรับเวียดนาม ที่ยังคงมีผู้เล่นได้ลงเล่นอยู่ แต่ถ้าอินโดนีเซียแพ้ เวียดนามอาจจะไม่มีผู้เล่นเหลือให้ลงเล่นแล้วก็ได้ ในการพบกับทีมไทย มันคือฟุตบอล มันคือความสวยงาม ไม่สำคัญหรอกว่าจะแพ้หรือชนะ เพราะว่าทั้งคู่ยังคงเป็นที่ยอมรับของชาวอาเซียน ในฐานะเจ้าแห่งอาเซียน ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน ก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ทีมไทยและเวียดนามเล่นได้ดีมาก แต่เวียดนามจะชนะ 2-1 ในเลกแรก และไทยชนะ 2-0 ในเลกที่ 2 มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ แมตช์นี้ควรจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะ เวียดนามอาจจะชนะด้วยสกอร์รวม 4-2 คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า หมดเวลาการแข่งขัน ไทยแลนด์ 3-2 เวียดนาม โชคดีนะไทยแลนด์ จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ โชคดีนะไทยแลนด์ จากกัมพูชา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เวียดนามไม่มีวันเอาชนะไทยได้หรอก มันคือข้อเท็จจริง คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ โชคดีนะพี่น้องชาวเวียดนาม และพี่น้องชาวไทย บางทีทีมที่ดีที่สุดจะเป็นผู้ชนะและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ จากแฟนฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ผมนับถือทีมไทย แต่ถ้าหากอินโดนีเซียสามารถเอาชนะได้ในเลกที่ 2 ผมก็หวังว่าพวกเราจะได้พบกับเวียดนาม เพราะว่าโค้ชของทั้งสองทีมมีกลยุทธ์การเล่นที่ยอดเยี่ยม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ นัดชิงชนะเลิศ สิงคโปร์พบไทย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า โชคดีนะไทยแลนด์ ชาวอินโดนีเซียทั้งประเทศสนับสนุนพวกคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ เวียดนามไม่มีวันเอาชนะทีมไทยได้หรอก มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ผมหวังว่าทีมไทยจะชนะในแมตช์นี้ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวสิงคโปร์ครับสองทีมที่แข็งแกร่งที่สุดมาเผชิญหน้ากัน เป็นแมตช์ที่น่าสนใจมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ในวันพรุ่งนี้ เวียดนามพบกับไทย เหงียนเตียนลินทำแฮตทริก เวียดนาม 3-5 ไทยแลนด์ ในเลกที่ 2 เหงียนคองเฟิงทำแฮตทริก ไทยแลนด์ 5-3 เวียดนาม โค้ชปาร์คได้ใบแดงเพราะว่าหงุดหงิด มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวลาวครับ สนับสนุนเวียดนามจากลาว พวกเราคือเพื่อนกัน คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ทีมไทยเป็นทีมระดับ high class ในอาเซียน ธีรศิลป์ ชนาธิป อดิศักดิ์ ทริสตองโด ธีราทร และสารัตโชคดีนะไทยแลนด์ ผมชื่นชมทีมฟุตบอลของคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ ผมขอให้ทีมไทยเอาชนะเวียดนามได้ 2-0 โชคดีนะจากกัมพูชา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า พวกเรามาจากอินโดนีเซีย พร้อมแล้วที่จะสนับสนุนทีมไทยให้เอาชนะเวียดนาม หวังว่าในรอบชิงชนะเลิศ อินโดนีเซียจะได้พบกับทีมไทยนะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ไทยแลนด์ 10-0 เวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เป็นแมตช์ที่น่าสนใจ ทั้งสองทีมเก่งพอๆกัน 5-0 ไทยชนะ และมุมมองท่านสุดท้ายก็ยังคงเป็นชาวอินโดนีเซียครับ วอนแฟนๆชาวเวียดนาม ห้ามเข้ามาในสนามในคืนนี้ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ ทีมของพวกคุณจะแพ้ให้กับไทย จะเป็นการเพิ่มความเจ็บปวดใจเปล่าๆนะ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติและเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและชาวอาเซียน ก่อนเกมที่ไทยจะพบกับเวียดนามในศึก AFF Suzuki Cup 2020 รอบรองชนะเลิศเลกแรก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ